เอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับและนี่ก็เป็นทีมที่ 5 นะครับที่มีคนส่งทาง inbox มาให้รีวิวกันนะครับ ซึ่งเป็นทีมของคุณเกียรติศักดิ์เสือสะอาดนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นทีมคะปีนะฮะไปดูทีมกันเลยดีกว่านะครับ มาที่ผู้รักษาประตูนะเป็นมานูเอลนอยเออร์ปี 19 ธรรมดานะครับบวก 7 เลยนะฮะ ซึ่งค่าตัวของเขาอยู่ที่17,000 ล้านเลยนะครับเนี่ยโหดจังวะ <laughs> นอยเออร์เป็นประตูที่ค่อนข้างครบเครื่องอยู่แล้ว แล้วยิ่งเป็นปี 19 เนี่ยคือแม่ง FP ก็น้อยแถมนิสัยคือค่อนข้างเยอะแถมมาที่แบ็กซ้ายนะครับเป็นจอร์ดี้อัลบาปี TB นะครับซึ่งราคาบวก 5 ก็อยู่ที่ 88 ล้านเท่านั้นนะฮะแต่ว่าความเร็วถึง 105 สปีดต้น 105 นะครับแล้วก็มีคล่องตัว 102 ความอึด 103 ต่อมาที่แบ็กขวานะเป็นคายวอลเกอร์ปี 19S นะครับซึ่งจุดเด่นของคายวอลเกอร์อยู่ที่ความเร็วนะครับซึ่งความเร็วของคายวอลเกอร์อยู่ที่ 106 แล้วก็มีความอึด 102 นี่แค่เวล1นะถ้าเวล5นี่คงจะเร็วกว่านี้แน่นอนนะครับแล้วมาที่คู่เซนเตอร์นะครับเป็นรูเบนดิอาร์ตปี 20 TS นะครับเซนเตอร์ตัวใหม่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะซึ่งความเร็วอยู่ที่ 102 นะครับกองหลังเร็ว 102 นี่ถือว่าเร็วมากเลยนะซึ่ง stat ของหลังถือว่าโคตรโหดนะครับมีดุดัน 115หม่งบอล 115 ประกบตัว 115 สไลด์ 112 โอ้โหนะราคาก็พันต้นๆเอง <laughs> พันล้านต้นๆนะถือว่าค่อนข้างแบบระดับที่เราสามารถเอื้อมถึงนะครับแล้วมาที่กองหลังอีกคนนึงครับเป็นโคเซ่คิมิเนสนะครับปี 20 TY โคเซ่คิมิเนสมีนิสัยคือ dive into tackle นะครับคือเป็นกองหลังที่สามารถเข้าปะทะได้ดีอะไรประมาณนี้นะซึ่งค่าเข้าปะทะก็อยู่ที่ 108 เลยนะครับซึ่งแต่อื่นๆที่เป็นของกองหลังก็โหดนะครับราคาก็ 700 ล้านนะก็อยู่ในเกณฑ์ที่เราสามารถเอื้อมถึงนั่นเองนะครับไม่ค่อยแพงมากแล้วก็ไม่ถูกไปนะฮะแล้วมาที่กองกลางตัวรับนะครับเป็นซันเดอร์เบอร์เก้นะครับหรือซันเดอร์เบิร์กนะสักอันหนึ่งอะเบอร์เก้ไม่ก็เบิร์กอะเป็นกองกลางตัวสำคัญของเชฟฟิลด์นะฤดูกาลนี้นะครับมันเหมือนเป็นกองกลางตัวแบกเลยนะฮะเนี่ยเสียดายเหมือนกันนะไปอยู่เชฟฟิลด์น่าจะไปอยู่ทีมใหญ่นะเรื่องแต่ที่เป็นของกองกลางตัวรับเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างโหดนะแต่ข้อเสียอาจจะมีอยู่ที่แค่สไลด์นะครับแต่อื่นๆที่เป็นของกองกลางก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะฮะซึ่งเป็นปีที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยสำหรับซันเดอร์เบอร์เก้นะฮะแล้วมาที่ปีกขวานะเป็นไลอันบาเบลปี VTR นะครับเป็นอดีตดาวรุ่งนะครับที่ไม่แจ้งเกิดของ liverpool นะแล้วก็ราคาบวก5แค่102 ล้านเท่านั้นนะฮะซึ่งความเร็วอยู่ที่ 112 สปีดต้น 115 เลยนะครับแล้วก็มีนิสัยคือ long shot taker แล้วก็ technical dribbler แล้วก็มีชอบเล่นลูกทักษะนะครับแล้วมาที่ปีกซ้ายนะเป็นเลเนียนะครับซึ่งเป็นดาวรุ่งของมาดริดป่าวะเกิดปี 2002 ด้วยเฮียเด็กกับผมเหมือนกันนะซึ่งมีนิสัยคือชอบเล่นลูกทักษะแล้วก็เลี้ยงบอลหนี 1-1 ได้ดีนะฮะซึ่งความเร็วอยู่ที่ 108 สปีดต้น 107ซึ่งแต่อื่นๆก็ถือว่าในระดับกลางๆฮะไม่สูงไปแล้วก็ไม่น้อยไปแต่ราคาแอบแพงไปนิดนึงนะฮะ <laughs> แล้ววันนี้คู่กลางนะเป็นอเล็กซานเดอร์โคลารอฟนะครับเห็นบ่อยมากเอาโคลารอฟไปยืนกลางนะครับโคลารอฟมันมีนิสัยคือ early crosser แล้วก็ long shot taker นะครับคือเปิดบอลจากด้านข้างได้ดีแล้วก็ยิงไกลได้โหดนะครับใน stat ของแบ็กก็ถือว่ากลางๆไม่สูงไปแล้วก็ไม่น้อยไปแต่ใน stat อื่นๆที่เป็นแบบพลังการยิงอย่างเงี้ย119 ยิงไกล 115 เปิดบอลฟรีคิกยิงโค้งควรสมควรและทำไมถึงยืนกลางนะครับ stat อย่างนี้นะแล้วมาที่กองกลางอีกคนหนึ่งครับเป็นลีออนกอเลสกานะครับเป็นกองกลางที่เขาเรียกว่าหนึ่งในนักเตะพ่อทุกสถาบันนะเพราะว่าเห็นใช้กันเยอะมากนะครับสำหรับกองกลางคนนี้นะแล้วมาที่หน้าเป้านะครับแฮร์รี่เคน PCOC บวก5นะครับซึ่งราคาอยู่ที่184 ล้านนะครับนิสัยก็คือมี long shot taker แล้วก็ stat ที่เป็นกองหน้าก็ถือว่าโหดนะครับมีจบสกอร์110ยิงตำแหน่ง110นะก็ถือว่าเป็นกองหน้าที่ค่อนข้างหาพื้นที่ในการเล่นได้ดีซึ่งถ้าดูมาถึงตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทีมของคุณเกียรติศักดิ์เสือสะอาดด้วยนะครับที่ส่งมาให้รีวิวกันนะครับขอบคุณมากครับผมไปดูทีมนี้ลงแรงกันนะไหนดูตัวดิโอ้โห full แมนยูอีกแล้ว full แมนยูบ่อยเหมือนกันนะแล้วไมโครเป็นกาเลตเซาเกตวะชอบเหรอ เล่นนะซึ่งแผนหน้าตัวเดียวผมไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะเอาตรง ซันเดอร์เบิร์ดเบอร์เก้ นิดเดียวนิดเดียวเบอร์เก้ก็ต้องเป็นคนละล้อมป่ะ โคนละล้อมเนี่ย ปั่นโค้ง114นะ เนี่ยปั่นโค้งเข้าหัวครับแล้วก็หม่งย้อยชนคาน <laughs> ซันเดอร์เบิร์กเบอร์เก้เบิร์กไปแล้วหลุดเดียวเบอร์เก้ นี่เอ็กเซฟเอ้ย โอ้ยิงไม่ดีเองผมเมื่อกี้เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวยูโทษเอาไม่เอา เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาจุดโทษดิ โอ้โหซ้ายไปวัดใจอ้าวเซฟได้เฉย เลซานเดอร์โคลาลอฟอดีตแบ็คของแมนซิตี้ โอ้ทำไมมันวิ่งม่วงกันนะ โอ้โหเอาเบอร์เก้เข้าขวาปั่นดิ ออกเหรอ เชี่ยปั่นออกเองโห ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเขาใจเย็นซะด้วย น้อยเอ้ยช่วยชีวิตไว้อยู่ โอ้โหแล้วโดนจนได้ โลลองบองเรียกว่าเต็มหัวเลยครับแฮร์รี่เคน เฮ้ย เอ้ยมาใช้สูตรเราแล้วนะครับเปิดครึ่งหลอดนะฮะ เอาไม่ถึงครึ่งหลอดอย่างนี้ได้ไหมเนี่ยเอาได้เนี่ยติด ทำไปเล่นไปเมื่อกี้โดนถ้าโดนหัวแบบกองหน้าหม่งได้นี่เข้าเลยนะเมื่อกี้แต่มันเป็นคนละล้อมไง เบียดเบียด เบียด เบียดแบ่งแล้วปั่นอะไรเนี่ย <laughs> อะไรวะโอ้ฟาวอีกไอ เฮ้ยนั่นไปแล้วเลออนกอเลสกา ลีออนปึ๊บ เอาเข้าขวาปั่นดิปั่นดิชน ล้ำหน้าไปเนี่ยนั่นไงนั่นไง อี อะไรวะเนี่ย โหจ่ายเหมือนโอริกี้เมื่อคืนเลยที่จ่ายให้ซาร่า คือซาร่าวิ่งไปแล้วเว้ยแต่แบบ โอริกี้มันจ่ายย้อนหลังซาร่าก็ลืมมองไอ้ห่ากลายเป็นไม่ได้บอลเลย เอ้ย เรียบดิ เอ้ยห่า 2-0ในนาที70นี่ถือว่าค่อนข้าง <laughs> แต่หลังมันดีจริงเว้ยหลังทีมเขาดีจริงเว้ย เนี่ยทีมที่เรากำลังเล่นอยู่เนี่ย ไปเลเนียหลุดแล้วเลเนียยังไงครับ ชิปไปนั่นแหละยิงได้โอเคแล้ว <laughs> ไป รีบเก็บรีบเก็บรีบไปรีบเล่นเดี๋ยวก่อนเปิดมาโอ้ทางแบ็คด้วยนี่แหละ โอ้โหอย่างที่ผมเคยบอกไว้ในคลิปไอ้นักเตะมงเดย์ครับว่าทางจุดอ่อนคือแบ็คเนี่ยครับเวลาโดนมงเนี่ยจนได้ครับจนได้ชนเนี่ยหลังมันดีจริงเว้ยหลังเราดีมากเลยแต่แบบ อยู่ที่ผมแล้วส่วนหนึ่งอะอยู่ <laughs> ที่ผมแล้วส่วนหนึ่ง อ้าว เดี๋ยว <laughs> เคนเดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ผมหักอนาล็อกซ้ายแล้วกด X เพื่อให้มันส่งเข้าหาซันเดอร์เบิร์กแม่งกลายเป็นลั่นออกหลังเหี้ยอะไรเนี่ยแล้วก็แพ้นะครับเป็นที่เรียบร้อยนะซึ่งทำรีวิวมา2คลิปติดแล้วแพ้2คลิปรวดซึ่งทีมเนี้ยที่ผมแบบรู้สึกโอเคก็มีแค่กองหลังกับประตู2คนนั้นนะ <laughs> เพราะงั้นเนี่ยลุกมันดูแบบเฉยๆว่าแต่โทษไม่ได้นะเพราะผมก็ไม่ใช่คนเล่นดีฟ่าเก่งอะไรมากมายนะไอ้ส่วนคนอื่นก็มีคนที่แบบโอเคก็มีเนี่ยลีออนกอริสกาโคลารอฟแล้วก็ซันเดอร์เบิร์กซึ่ง3กลางเนี่ยโอเคนะครับแต่แฮร์รี่เคนนี่โอ้โหผิดหวังมากเลย ถ้าดูมาถึงนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ <laughs> หรือถ้าอยากดูทีมอื่นหรืออยากดูเกมใหม่ๆก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะฮะเจอกันคลิปหน้าบายครับผม